สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Big Autobigcar กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูเบาะสี่แถวปั้นมิกกี้นะครับ ของรถตัวเก่านะครับ ของไอ้โม่งเป็นการเสริมแล้วก็ขยายเบาะให้ใหญ่ขึ้นนะครับ กับสี two-tone ลายมิกกี้หัวจะใหญ่ๆ ตัวเก่าจะทรงสวยกว่าตัวใหม่นะครับ ไปดูกัน อันนี้คือตัวยาวสามที่นั่งนะครับ ตัวหน้าสุดพร้อมเข็มขัด อันนี้คือที่นั่งมัน อันนี้ด้านที่พิง ไปดูหลังกันครับ หลังพลาสติกเป็นมือจับนะ อันนี้ทัชชิ่งด้านบน กับหัวหมอนฟูๆอันนี้ด้านข้างเขาอ่ะจะหนาๆนุ่มๆ ความหนาของปีก ที่รองศีรษะซ้ายขวา เวลาหลับอ่ะมันจะได้คอไม่ตกลงมาข้างล่างนะครับคลิปนี้ก็มาพามาดูรีวิวเบาะนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีสีอื่นสีใหม่ เดี๋ยวเอามาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ